สำนวนคำพังเพย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันนะคะ สำนวนเป็นถ้อยคำที่ผูกขึ้นด้วยภาษาที่กระชับ กินใจ และไพเราะ เพื่อพูดหรือเขียนเปรียบเทียบ ท้วงติง สะกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่านค่ะ และคำว่าสำนวนนั้นหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียง โวหาร บางทีก็ใช้สำนวนโวหาร ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนวนมีที่มาหลากหลาย และให้แง่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความประหยัด ซื่อสัตย์ มานะอดทน กตัญญูรู้คุณเป็นต้นค่ะ สำนวนมีหลายลักษณะ เช่น คำพังเพย ภาษิตหรือสุภาษิต สำนวนที่มีความหมายเปรียบเทียบ หรือความหมายแฝง สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย และสำนวนที่เป็นคำขวัญค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูรายละเอียดของสำนวนพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องที่พูดถึง แฝงด้วยข้อคิด เราเรียกว่าคำพังเพย ยกตัวอย่างเช่น เงยหน้าอ้าปาก น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เป็นต้น ต่อมาคือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบ เพื่อสอนให้ทำ หรือเว้นไม่ให้ทำ ซึ่งเราเรียกว่า ภาษิต หรือสุภาษิต ยกตัวอย่างเช่น ตามใจปากมากหนี้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เป็นต้นค่ะ ส่วนสำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบ หรือความหมายแฝง ไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิม เช่นคำว่า ชักใย ความหมายตรงก็คือ แมงมุมชักใย ส่วนความหมายแฝงก็คือ กลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ความหมายของคำว่าชักใยในที่นี้ คือมีผู้บงการ หรือกำกับอยู่เบื้องหลังค่ะ และสุดท้ายคือ สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย ซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทย ใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน และฝึกเชาวน์ปัญญา เช่น อะไรเอ่ย ต้นเท่าครก ใบปรกดิน คำตอบก็คือ ตะไคร้ อะไรเอ่ย ต้นเท่าแขน ใบแล่นเสี้ยว คำตอบก็คือ อ้อย อะไรเอ่ย ต้นเท่าขา ใบวาเดียว คำตอบก็คือ กล้วยค่ะ สรุปแล้ว สุภาษิตเป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบ ใช้ถ้อยคำสั้นๆ แต่กินความหมายลึกซึ้ง มีลักษณะเป็นคำสอน หรือหลักความจริงที่เตือนให้ทำ หรือละเว้นการกระทำ บางทีเรียกว่าภาษิตค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำสุภาษิตกันนะคะ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายความว่า จะพิจารณาคนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายความว่า อย่าขัดขวางผู้มีอำนาจ หรือเป็นคำพูดเชิงตักเตือนค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง หมายความว่า ไม่ควรไว้วางใจใครจนเกินไป เพราะอาจทำให้ตนเองมีความทุกข์ได้ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง หมายความว่า รู้จักเอาตัวรอด โดยปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หมายความว่า เรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวหนักแรง หรือเสียหายอะไร น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก หมายความว่า แม้จะไม่พอใจ ก็แสดงสีหน้ายิ้มแย้ม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมายความว่า คนที่ทำแต่ความดี จะได้ผลดีตอบแทน คนที่ทำชั่ว จะมีแต่ความโชคร้าย ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด หมายความว่า มีความรู้มากมาย แต่เมื่อเกิดปัญหา แก้ปัญหาไม่ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมายความว่า คิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ ทำให้สำเร็จ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่า เราเกิดมาต้องพึ่งตนเองก่อนที่จะไปอาศัยคนอื่น สุภาษิตเป็นคำนาม หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายเป็นคติสอนใจ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เช่น รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ส่วนภาษาสันสกฤต หรือบาลี หมายถึง ถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วค่ะ สำนวนพวกนี้น้องๆเคยได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมคะ และสำนวนไทยนั้นยังมีอีกมากมาย น้องๆก็ลองกลับไปศึกษาดูนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ